ป้าจารีคะป้าจารีคิดว่าป้าจารีจะแบงหรือว่าสัมผัสด้วยมือเฉยๆถึงเอาไปไว้ในห้องดีคะ ถึงคอยไปเบงกันข้างในดีมะรับไว้ก่อน
นะ
นะ ค่ะ
น้องรบกวนญาติญาติช่วยอยู่ข้างๆน้องไดนาแต่ตอนนั้นไม่เป็นไรเพราะเขาผ่านประตูเงินประตูทองมาแล้วขันหมากให้ผู้ใหญ่เขาเข้าไปตอนนั้นน้องไดนาอยู่ตรงอื่นได้แต่พอได้เวลาน้องไดนาเองญาติญาติช่วยหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะวิ่งหนีแล้วก็พยายามให้เขานั่งแป๊บนึงเช็ดรองเท้าเสมือนเป็นการทำความสะอาดนะคะเช็ดกับทิชชู่อย่างเดียวนะคะแม่แม่ลองดูแม่แม่ก็โน้มน้าวไดนาให้ได้แตะเล็กน้อยโอเคณตอนนี้ก็น่าจะเริ่มวุ่นเบาๆได้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวหนูช่วยเตือนแม่แม่ได้เข้าใจตรงกันว่าไดนาทำหน้าที่นะแล้วเจ้าบ่าวก็จะขึ้นไปยังบ้านนะคะของทางเจ้าสาวโดยมีนะคะคุณพ่อคุณแม่รับเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวต้องถอดรองเท้าพี่แอมเองจะช่วยเก็บรองเท้าให้เจ้าบ่าวก็ได้หรือว่าจะเรียกค่าไถ่เองก็แล้วแต่เห็นสมควรพี่แอมจะกั้นประตูด้วยไหม จะกั้นด้านหน้าห้องโอเค
ฉันขออนุญาตทางญาติผู้ใหญ่รวมถึงคุณแม่เนื่องจากวันนี้จะมีผู้ใหญ่ด้วยกันนะคะสี่คนประกอบด้วยพ่อแม่คุณย่าของทางเจ้าบ่าวและรวมไปถึงนะคะคุณแม่ของทางเจ้าบ่าวนั่งสี่ท่านอาจจะต้องขออนุญาตขอคำปรึกษาเล็กน้อยว่าตัวโต๊ะหมู่บูชาสามารถเคลื่อนออกได้หรือไม่ทุกคนช่วยคิดน้องแหวนนิดนึงค่ะ
เพราะว่าจังหวะนั้นนั้นกล่าวพลาเสร็จเรียบร้อยแม่แม่ช่วยคิดนิดหนึ่งค่ะว่า background ชื่อของน้องมันอยู่ด้านล่างถูกไหมคะ